สวัสดีครับ ร้านละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเกี่ยวกับสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับนะ ร้านอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ วันนี้มานำเสนอเป็นทางด้าน i ห้าพัน นะครับ Tafn i ห้าพัน ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับนะ เดี๋ยวมาทดสอบให้พี่น้องได้ชมนะครับ อันนี้ขายในราคา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับนะเป็นทางด้าน i i ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ i ห้าพัน ใช้งานได้ปกติสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบนะครับนะเดี๋ยวมาชมนะครับรอบๆแล้วก็ชมนะครับในตัวเครื่องนะครับนะ นะภายหลังนะครับ แล้วต่อต่อตรงเลยนะครับ ทดสอบโดยวิธีการต่อแจ็คนะครับ แจ็คเข้ามาสองเส้นแล้วก็ออกลำโพงไปลำโพงซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมนะครับ นะเป็นทางด้าน i ห้าพัน นะครับนะ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ channel สอง
Always there for me, the tender wind that carried me.
นะครับ อันนี้เป็นทางด้านเสียงกลาง ตัวนี้เป็นทางด้านเสียงเบสนะครับ นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจเป็นทางด้าน อ่า i ห้าพัน นะครับ Tafn นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สติกเกอร์ครบนะครับ สติกเกอร์ยังมีนะครับ นะ มารับได้อยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์หรือจัดส่งภาคอีสานภาคกลางนะครับ วันเดียวรับของนะครับ ขออนุญาตฝากไว้ด้วยครับ ร้านเล็กๆอำเภอชายแดนบุรีรัมย์ละหานทรายของเรานะครับ นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ